สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมายืนอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง รับแสงแดดยามเช้าแบบนี้ด้านขวาของทิพย์ก็คือวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ ที่นี่ก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปเที่ยวกันแล้วก็ไปพบกับไกด์กิตติมศักดิ์ด้วยนั้นทิพย์จะขอพาคุณผู้ชมไปกราบหลวงพ่อโสธรก่อนเลยค่ะ เป็นพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวแปดริ้วด้วย เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับท่านนายกเล็กเมืองฉะเชิงเทราแล้วค่ะ ท่านนายกขวัญกมลฉายแสงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องยินดีด้วยกับตำแหน่งสมัยแรกนะคะ
ค่ะ
ที่แรกเลยที่เรานัดกันวันนี้ก็คือเป็นหมุดหมายของคนทั่วประเทศเลยนะคะ ก็คือวัดหลวงพ่อโสธรตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของงานประจำปี
หลวงพ่อโสธร อ๋อใช่ค่ะ งานประจำปีจะจัด 10 วัน มีพื้นที่อยู่ตรงด้านพระอุโบสถแล้วก็ที่ศาลากลางด้วยค่ะทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตารองานประจำปี
ค่ะ
เพราะว่าจะมีขบวนแห่องค์หลวงพ่อโสธรรอบเมือง
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีวงดุริยางค์ของเด็กนักเรียนที่มาเดินการแสดง
ค่ะ
มาโชว์การแสดงต่างๆ เราอยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกง เพราะฉะนั้นเราจะมีร้านอาหารริมแม่น้ำบางปะกงอาหารที่นี่อร่อยนะ
ค่ะ อื้อฮือ
แล้วก็ยังมีสถานที่เที่ยวไหว้พระทำบุญ
อือ
อย่างเช่น
ค่ะ
วัดเล่งฮกยี่ ชื่อจริงคือวัดจีนประชาสโมสร
ค่ะ
วัดซัมปะกงหลวงพ่อโต
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังมีพระนอนกระจก อยู่ที่วัดเทพนิมิตร
อืม ก่อนไปเที่ยวเนี่ยเมืองแปดริ้วเนี่ยชื่อนี้ได้แต่ใดมาคะนายก
เมืองแปดริ้วก็เป็นที่เล่าขานกันมานานแล้วเนาะที่นี่เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ มีปลาช่อนตัวใหญ่ แล้วก็หั่นออกมาได้เป็น8ริ้ว
อืม ท่านนายกคะอยากไปเที่ยวแล้วค่ะเมืองแปดริ้วนี่ไปที่ไหนก่อนดีคะ
ศูนย์การเรียนรู้ก่อนดีไหมคะ เพราะว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจของชาวเมืองแปดริ้ว เพราะว่าเราได้เป็นสมาชิกของเครือข่ายของยูเนสโกค่ะ
อ๋อน่าสนใจมาก
ค่ะเป็นระดับโลกแล้ว
ขึ้นชื่อว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนเมืองฉะเชิงเทราเลย
ค่ะ
งั้นไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเลยค่ะ ได้ค่ะ
แหมคุณผู้ชมคะมาถึง KCC ท่านนายกก็พาเดินชมซะรอบเลย
KCC เองเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ของคนเมืองฉะเชิงเทราที่คนทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่นี่ก็มาเรียนรู้หลายๆด้านเพราะว่าศูนย์เรียนรู้มันเป็นการให้ความรู้กับทุกเพศทุกวัยลดความเหลื่อมล้ำด้วยมาที่นี่คือทุกคนเท่าเทียมกัน
เมื่อสักครู่บอกว่ามีโซนของผู้สูงอายุด้วยตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ
นี่ค่ะผู้สูงอายุก็จะมาใช้กิจกรรมหลายๆเรื่องอาจจะมีลีลาศบ้างรำวงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคนมาใช้บริการเยอะอันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะฟรีหมดเลยค่ะแล้วไม่ใช่แต่จำเพาะคนในเมืองนะคะใครก็ได้
ฟรีหมดเลย ใครก็ได้
การเรียนรู้เนี่ยมันสามารถเรียนได้ทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะในศูนย์แล้วอยู่ตรงไหนเราก็สามารถเรียนรู้ได้
ค่ะ KCC แบ่งห้องการเรียนรู้เอาไว้เยอะมากเลยนะคะเท่าที่เดินผ่านมาท่านนายกช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่ามีห้องอะไรบ้าง
พอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเป็นห้องของเด็กถัดมาก็ยังมีห้องเต้นสำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็ยังมีห้อง theater ก่อนช่วงโควิดเราจะมีหนังฉายให้เด็กเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับหนังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องด้วย
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของเมืองจริงๆค่ะคุณผู้ชมอยากไปดูส่วนของผู้สูงอายุแล้วค่ะท่านนายก
ได้ค่ะเดี๋ยวลองไปดูได้ค่ะ
ได้เลยค่ะไปดูกิจกรรมผู้สูงอายุกันค่ะไปค่ะ แหมเห็นพี่ๆข้างหลังแล้วแบบ อยากจะแดนด้วยเลยนะคะนายกค่ะอยากให้ท่านนายกพาไปเที่ยวแล้วค่ะที่แรกไปไหนดีคะนายกค่ะ
เชิญมาลอง ได้ไปไหนดี <laughs> งั้นเดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดบ้านใหม่ก็ยังอนุรักษ์ความเก่าแก่อยู่
โอ้ก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งของฉะเชิงเทราเลยนะคะไปกันค่ะ
เศรษฐกิจเมืองเนี่ยเหมือนเมืองเล็กๆเนี่ยเราสามารถทำรายได้ให้เขาได้
ค่ะ
โดยการทางเทศบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการโปรโมทการประชาสัมพันธ์ ไปค่ะ
นี่เพิ่งมาที่แรก
ที่แรกค่ะเดี๋ยวถ้าเราเดินผ่านทางนี้เราก็จะไปวัดจีนประชาสโมสรหรือเราเรียกกันว่าเล่งฮกยี่
ไฮไลท์เด็ดขนาดนี้ จุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวัดคนไทยเชื้อสายจีนมุ่งตรงมาเหมือนกันนะคะอยากให้ท่านนายกพูดถึงวัดนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ อันนี้เรียกว่าวัดจีนประชาสโมสรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเล่งฮกยี่วัดที่อยู่ในชุมชนของตลาดบ้านใหม่ส่วนใหญ่ก็พวกเราคนแถบนี้ก็จะเป็นเชื้อชาติชาวจีน
ด้วยความที่มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะขนาดนี้นอกจากวัดเล่งฮกยี่จะต้องมีวัดจีนอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะยังมีอยู่ไม่ไกลจากกันเนี่ยเป็นวัดซัมปะกง
ที่วัดซัมปอกงเนี่ยไปแล้วจะต้องขอพรเรื่องอะไรคะนายก
ค่ะ ส่วนใหญ่ผู้คนที่มากราบไหว้ก็จะไหว้ขอพรเรื่องสุขภาพถ้าได้ไปสักการะเนี่ยจะเห็นว่าในมือของพระองค์เนี่ยจะมีเป็นเหมือนเม็ดยาอยู่ ค่ะทุกคนก็เลยจะมาขอพรเรื่องสุขภาพ และวัดต่อไปก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ห่างจากกันก็คือเป็นวัดไทยวัดเทพนิมิตรอันนั้นจะมีพระนอนกระจกเป็นองค์ที่องค์ใหญ่ที่เป็นรูปปางนอน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อยากมีชีวิตสุขสบายก็ต้องไปไหว้พระนอน
ก็ต้องไปกราบไหว้ใช่ค่ะ
มีที่ท่องเที่ยวอีกไหมคะ
จริงๆทางเทศบาลเองก็เน้นเรื่องสุขภาพเรื่องการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเราไปดูที่สวนสมเด็จดีไหมคะสวนสมเด็จพระศรีนคริน้ทร์
อา ค่ะ โอ ค่ะ
จะเป็นแหล่งรวมของการออกกำลังกายในช่วงเย็นจะมีทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งรำออกกำลังกายหลายๆอย่าง
แหมแดดร่มลมตกแล้วด้วยไปดูกิจกรรมยามเย็นแล้วก็สูดอากาศให้สบายจิตสบายใจกันหน่อยนะคะไปกันที่สวนสาธารณะกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นายกขวัญค่ะตรงนี้สบายใจมากเลยมานั่งแล้วแบบชิลๆนะรับลมเย็นๆแล้วก็ร่มรื่นมากต้นไม้เยอะมากค่ะ
ค่ะ จริงอันนี้เรียกว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะเป็นสวนที่พวกเราชาวเมืองแปดริ้วก็จะมาใช้กันผู้ใหญ่ก็ออกมาเดินออกกำลังกายแล้วก็ยังจะมีชมรมรักรำวงก็มารำอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ เนี่ยได้ยินเสียงดนตรีไทย
ค่ะ เพราะว่าทางเทศบาลเองเน้นเรื่องสุขภาพแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาออกกำลังกายคนเดินไม่ไหวก็ออกมานั่งชิลๆเย็นๆสบายๆก็ได้
ค่ะ นอกจากสวนสมเด็จมีสวนอะไรอีกคะ
ยังมีสวนริมน้ำตรงสวนมรุพงศ์อีกค่ะอันนั้นก็จะอยู่ทางริมแม่น้ำบางปะกงอันนั้นก็มีกิจกรรมนะคะตรงปาโลมาเต้นแอโรบิกค่ะแล้วก็ชมรมไลน์แดนก็เต้นกันริมแม่น้ำบางปะกง
อ๋อ อ๋อแล้วแต่เลยชอบแบบไหนก็ไปมุมนั้น
ใช่ ค่ะนโยบายของเราเองเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุข
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงดังนั้นเราพยายามสร้างกิจกรรมต่างๆให้ทุกคนมาร่วมกันแล้วก็มีความสุขร่วมกันเมืองแปดริ้วเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ไม่ได้อยู่ที่อาคารบ้านเรือนสูงๆหรือเศรษฐกิจขายดีๆอันนี้จริงๆก็ไม่ใช่แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนที่อยู่แล้วมีความสุขค่ะ
ค่ะ สำคัญที่สุดเลยคือความสุขของประชาชน
สำคัญที่สุด ใช่
ไปตรงไหนทุกคนก็มาทักทายนายกจากรอยยิ้มประชาชนที่มีความสุขมากเวลาได้เจอนายกเนี่ยท่านนายกคิดว่าอะไรที่ทำให้ประชาชนประทับใจในตัวนายกคะ
<laughs> ตัวเอง 100% กับประชาชนกับทุกคนมันอยู่ที่ใจเราว่าใจเราให้เขาเต็มร้อยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยเราไม่เลือกทำด้วยความเต็มใจทุกเรื่องวันหนึ่งเราคิดว่าเราให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาก็น่าจะเห็นในความบริสุทธิ์ใจของเรา
เสียดายมากเลยค่ะนายกค่ะเวลาเรามีน้อยนิดจริงๆแต่ว่าท้ายที่สุดนี้ก็อยากให้ท่านนายกเชิญชวนเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาก็อยากให้มาแวะเที่ยวเมืองแปดริ้วเรานะคะยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายจริงๆที่เนี่ยในสวนเนี่ยเราจัดงานฟิลแฟร์ด้วย คงอีกไม่กี่เดือนเนี่ยประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
ฉะเชิงเทราไม่ไกลกรุงเทพเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันเดียวเที่ยวฉะเชิงเทรายังไม่อิ่มนะ
ค่ะ
อาจจะต้องมานอนสักคืนหนึ่งดีไหมคะ
มานอนสักคืนหนึ่งค่ะได้มีที่พักเยอะแยะเลยค่ะที่นี่
หรือว่า ค่ะเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มแน่นอนกับการท่องเที่ยวเมืองแปดริ้ว
ค่ะ
ท้ายจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครอยากติดตามเรื่องของเทศกาลเมืองฉะเชิงเทราติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามที่เพจเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราได้ค่ะแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือเพจของนายกก็คือขวัญกมลฉายแสงเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกมาก ๆ ค่ะ ที่พาพวกเราเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราหรือว่าเมืองแปดริ้วกันครบถ้วนกระบวนจริง ๆ ค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเลาะอีสานกันส่วนจะเป็นเมืองไหนนครไหนอย่าลืมติดตามรับชมได้ใน Talk of the Town เสาร์หน้าค่ะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Talk of the Town สัปดาห์หน้าเจอกันที่จังหวัดชัยภูมิครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ